หากต้องการดูการก่อสร้างตรงไหนสามารถเลือกได้ที่แถบหรือคำอธิบายด้านล่างได้นะครับ
สถานีรฟม
M R T A Station.
สถานีต่อไปมหาวิทยาลัยรามคำแหง
Next station, Ramkhamhaeng University.
สถานีราชมังคลา
Rajamangala Station.
สถานีต่อไปลำสาลีท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเหลืองและสายสีน้ำตาลได้ที่สถานีนี้
Next station Lamsali. Passenger can connect to Yellow Line and Brown Line at this station.
สถานีลำสาลี
Lamsali Station.
คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ
This clip has ended. If you like it, don't forget to press like, press share, press subscribe. Thank you.
คลิปเต็มลงวันนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับ
Full clip posted today at six P M